โอ้ เออ ฮะ โอ้ สวัสดีครับผม พบกับผม นุ่มโลดนะครับเนาะเช่นเช่นเก่า เหมือนเดิม อยากก็ดาวเมื่อเช้านี่บ่ได้จักตัวเลย บ่ได้จักแต้มเลยครับพี่น้องเขา ลงมาขึ้นลงสองรอบไหมลงไปสองเที่ยว เดี๋ยวขอทำงานก่อนจักหน่อยครับผม เพราะว่า อ่า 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 รู้สึกว่าชีแดดอยู่นะครับ รู้สึกว่าชีแดดอยู่ ผมเก็บหญ้าก่อนจะเข้าก่อนครับเดี๋ยวจะทำงานไหม เดี๋ยวผมจะพาไปลุยอยู่นี่สิพาลงไปยามเดี๋ยวนี้ละอ่าเดี๋ยวนี้ละจะพาลงไปเดี๋ยวนี้ละครับผม เดี๋ยวผมจะพาลงไปข้างใต้นี่ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ ไปชวนพุ่นเนาะเมื่อกี้นี่ ไปชวนพุ่นบ่ได้ โอ้หญ้าก็งามดูได้หญ้าคน ของคุณแม่อ้อยครับผม เออพึ่งไว้ตากไว้พึ่งว่างานก็ก็แก๊กเพิ่น ดีกว่าผมมีหยังทำช่ำมันคำมันมืดเนาะแมนแมนแมน อ่าคนแรกก็แชร์คนเด้อครับเด้อ เอ้ยหญ้าดีหญ้าสวย อ่ะเดี๋ยวผมจะพาลงลุยเลย อ่ะ ไป ลุยเลยไป ไปเดี๋ยวผมพาลุยเลย เอาละเอา ไปลองลุ้นกันไหมดู ว่าจะมานบ่ไป เมื่อวานเมื่อก่อนผมว่าจะได้จะโตนะได้อีหลีเด้ มื้อนี้ อ่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันต้องโดนนะไป ว่าเมื่อวานมันหลุดดิ บุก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  อัดให้เต็ม อัดให้เต็มเลย ผมหาเหยื่อได้ก่อนผมจะเอามาใช้บางรัน เราจะไปยังไงวะ เขาต้องอ้อมไปทางนี้ก่อนเลย อ้อมไปนี่ เออ ไป ผมว่าอยู่หันหน้ามันต่ำอุ้ย ผมมีเหยื่อปูแล้วผมจะเอามาใส่ตรงนี้มันกินลำผมจนหมดเลย นี่ผม อ่อยมันอ่อยมัน ยั่วมัน ผมเอาลำยั่วสวาดมันอยู่ โอ้โหมันไม่มา มันไม่มา โอ้มันบ่มาครับเดี๋ยวผมเอาไปทางคนดีกว่า ฮะมันมานี่เห็นกระโดด โอ้ตกน้ำตกน้ำอุ้ย โอ้ย ฮ่าเกือบ โอ้ถ้าไม่เชี่ยวชาญวิชาหน่อยนะเอ้ยดูในตาม โอ้ใจหาย โอ้ใจหายเบิด โอ้โดนไหมวะ ถ้าเจอแล้วสิไอ้เบิ้งนะครับเด้อ ผมว่าแต่มันมาเนี่ยมันอาจจะต่ำโหดมั้ง ผมว่ามันน่าจะต่ำไป ใช่ถ้ามันมาเนี่ยยังไงมันก็โอ้โห ผมว่ามันต่ำไป เนาะพี่น้องมันต่ำไปเนาะพี่น้องเนาะ มันลูดไปแล้วเด้มันต่ำไปแล้วเด้นี่ ผมมันต่ำเกินครับผม เอาบาทนี่ พี่เลย พี่เลยหนูใหญ่ครับผม โป้ไปเลยโป้ไปเลย ใหญ่ๆเนี่ยคือบ่หมูไปเบิ่งในนะจากบาทเนี่ย หมูตัวผู้ไปเบิ่งจากบาทนี่ร้อน จักบ่แล้วจักใช้จักลงมาใช้โอ้ย โอ้ไม่ใช่หันตัวนี้ อืม แล้วใช้แบบไหนเนี่ยมันเป็นทางมันได้เท่า แม่นมันลอยมาแบบไหนแบบนั้น โอเคโอเคเอาจบแค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปอีกอยู่